รีวิว Huawei Y6ll เปิดตัวน่าจะอยู่ประมาณ 5,990 เมื่อตอนช่วงต้นปี หรือกลางปี ตอนนี้เหลือ 4,990 แต่ถ้าถามไปถามที่ JMart TG4 แล้วก็ CSC นี่ 4,990 นะฮะ แต่ละร้านก็ของแถมต่างกันไป แต่ถ้าไปถามที่ The Mall น่าจะลง Power Bar นี่ราคาเดิมแล้ว 5,990 ไม่แน่ใจว่าทำไมไม่ลดราคาTG Phone แถมเมม 16 ถ้า JMart ลองถามแล้วเขาไม่แถมอะไร เมมก็ไม่แถม ถ้า CSC เนี่ยแถมเมม 16 แล้วก็แถม อุปกรณ์ของ CSC เองพวกไฟ USB เลนส์ติดมือถือ แต่ตอนนั้นของหมดก็เลยต้องไปเอาที่ GG Phone มา จริงๆมองร้านส่งไว้ที่ NASA เนี่ย 4,590 ซึ่งคิดว่ามันขี้เกียจเพิ่ม ขี้เกียจไปเลยเอาที่ TG Phone เดี๋ยวมองงามวงวานดีกว่า ใกล้ๆ Huawei Y6ll นี่ มีธีมเปลี่ยนง่าย แล้วก็ธีม สวยๆนี่ก็หลาย หลายธีมนะที่เป็นธีมฟรีๆก็โหลดได้ถ้าคนขี้เบื่อ รุ่นนี้เป็น Android 6 Marshmallow แล้ว ก็ รองรับการใช้งาน 2หน้าจอ 2 แอป บางแอปนี่ยังไม่รองรับนะ แต่ถ้ามัน แอปที่รองรับนี่ก็จะใช้งานได้ปกติ ไม่ได้ใช้ได้แอปไม่ได้ใช้ได้ทุกแอปนะ ต้อง ดูให้ดี คือต้องลองเองไม่ได้ลองทุกแอป แต่เท่าที่ลองมา Facebook กับ Twitter นี่ก็ดูได้ ใช้ 2 แอปได้ในหน้าจอเดียว โอเค รุ่นนี้แรม 16 แรม 2 รอม 16 แล้วก็ เพิ่มเมมได้ไม่แน่ใจว่า 64 หรือ 128 แต่ตอนนี้ใส่อยู่ที่8 กิก ส่วนตัวแล้วแรมรอม 16 ตอนนี้ส่วนตัวไม่พอต้องอันจริงต้องมองรุ่นที่รอม 32 หรือ 64 ไปก่อน จริงๆมอง ZTE Axon 7 แต่ว่าของขาดมากเครื่องนี้ซื้อของออฟฟิศ คิดว่า 4,990 นี่คุ้มมากแล้ว ใช้งานโซเชียลมีเดียอะไรก็ลื่นไหลจะ สัญญาณดี รุ่นนี้ standby ไม่ได้ 3G ไม่ใช่ 2 ซิมพร้อมกันนะ ได้ทีละซิม ตอนนี้ใช้TOT 3G ซิม 1 แล้วก็ AIS ซิม 2 ก็ยังมองเห็น TOT 3G ตอนนี้เดือนละ 69 บาท คุ้มมากแล้วสำหรับที่ที่มีสัญญาณแนะนำ รุ่นนี้ ถ่ายรูปน่าพอใจมาก กับรูปถ่ายนะฮะ โดยเฉพาะรูปถ่าย ตอนกลางคืน โดยที่พาโนรามาด้วย ยังต่อรูปได้ค่อนข้างดีน่าพอใจมาก มีโหมดโปรให้เล่น ให้ใช้แต่ว่า อันนี้ ยังไม่ถนัดแต่ต้องใช้เวลากับมันอีกสักพักใหญ่ๆเลย แต่ถ่ายกลางคืนนี่ ถ้ามือนิ่งนิดนึงแต่ว่าได้ภาพน่าจะนี่น่าพอใจทีเดียว มี timelapse มีโหมดสำหรับกล้องถ่ายรูปนี่หลายโหมด ถ่ายสนุกทีเดียว แต่ว่า ถ้าใช้งานต่อเนื่องแบตอาจจะไม่ทนสำหรับแบต 3,000 นะฮะ ต้องอาจจะมี power bank ติดตัวไป เนื่องจากหน้าจอมัน 5.5 เลยแหละ จริงๆก็ใหญ่ไปสำหรับเรานะ แต่ว่า มันก็เล่นเกมหรือว่าดูวิดีโอเนี่ยเต็มตา ถูกใจดีมาก แต่นั่นแหละแบตจอ 5.5 ทำให้แบตน่าจะอยู่กับเราไม่ทนทานพอ หนึ่งการต่อรูปสำหรับภาพกลางคืนนี่พาโนรามานี่ ทำได้ ชอบเลย แต่ยังไม่ได้เปิดในคอมนะแต่เปิดในมือถือเนี่ย ชอบแล้ว มันต่อได้ค่อนข้างโอเค นี่สภาพที่แสงน้อยยังทำได้โอเค ราคานี้น่าพอใจมากเลยฮะ มีโหมด HDR โหมด หลายโหมดมากต้องลองเล่นดู อย่างที่บอกว่าถูกใจกับ การใช้กล้อง ถ่ายสนุกเลย ลืมวาง Moto GT Turbo ไว้ชั่วขณะเลยทีเดียว ใช้ตัวนี้เป็นหลักเลย อันนี้น่าจะสะท้อนแสงสักหน่อย แต่ ชอบเรื่องถ่ายรูปเลย ถูกใจ เวลาลองเอาเครื่องนี้คิริน 620 ทำ watermark วิดีโอแล้ว สะดวกเร็วแล้วก็ไม่วิดีโอไม่เสีย ลองกับ Moto GT Turbo แล้วไฟล์เสียใช้เวลานานด้วย อันนี้ watermark วิดีโอได้ดีเลยทีเดียว อันนี้ภาพ แสงน้อยแล้วประมาณเกือบ6โมง 5โมงกว่าๆที่แสงน้อยเราว่ามันทำหน้าที่ได้โอเคนะโดยเฉพาะการต่อภาพทำเป็นพาโนรามา มันทำได้ มันต่อได้ดีแต่เสียข้อเสียของพาโนรามาอย่างนึงคือมันทำได้ทีทิศทางเดียวไปซ้ายไปขวาจากบนไปจากล่างไปบนมันกลับมันสวิป ไม่ได้ น่าเสียดายตรงนี้จริงๆ แต่ว่าเราว่าไฟล์มันโอเคแล้ว ราคา 4,990 น่าพอใจ รุ่นนี้อย่างที่บอกไปมันใส่ได้2ซิมนะฮะ นี่สภาพแสงน้อยนะแต่มือนิ่งนิดนึงอะแต่ว่าถ่ายไม่ยากหรอก ถ่ายสนุกต้องลองซื้อมาใช้เพราะว่ามันถ่ายสนุกเลย นี่ถ่ายกลางคืนมาก็ น่าพอใจ ซี่แสงน้อยโอเคมีไฟแต่ว่า <coughs> บางรุ่นก็จับได้พอไม่ได้ดีเท่านี้ การใช้งานแบบทั่วไปนี่ดีลื่นไหล ใช้มีสะดุด เสียดายต่อ OTG ไม่ได้หรือคือยังหาวิธีไม่ได้นะฮะแต่ว่าอาจจะต้องรู้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เท่าที่ลองเสียบ แบบ พื้นฐานเนี่ยไม่ได้ สีลองที่จับมาสีขาวน่าจะสวยสุดแล้วสีทองมันสีจืดๆไปบางคนไม่ชอบ2ซิม memory ต่างหากไม่ใช่ไฮบริด ก็ลองเลือกดูนะฮะ แต่ส่วนตัว พอใจ โชว์แบตเตอรี่ ที่ บลูทูธที่เป็นหูฟังด้วย อันนี้ชอบ อันอื่นไม่มี อันนี้มี ที่จับภาพ หน้าจอแบบทั้งเป็นรูปและก็ เป็น เป็นวิดีโออัดหน้าจอ cast เกมได้ทันทีเลยไม่ต้องลงแอปเพิ่ม ดีใช้ได้ GPS ก็ค่อนข้างโอเค มี เข็มทิศมาให้ด้วย เล่นเกมก็โอเคแต่ไม่ค่อยได้เล่นเกมอะไร ก็กับราคานี้ 4,990 นะว่า น่าจะคุ้มค่า คุ้มราคา คุ้มค่ากับเงินที่เสียไป ซื้อให้ผู้หลักผู้ใหญ่ใช้ก็น่าจะโอเค อันนี้ OTG เสียใจไม่รองรับ CPU สำหรับตัวนี้ 8 คอแต่ไม่ค่อยเห็นใช้ถึงนะ ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นแค่ 4 คอ ที่ใช้กัน เห็นตลอดไม่เคยเห็นไปถึง 8 นาที 4 ใช้ 4 แล้วก็พักอีก 4 การชาร์จแบตก็ แบต 3,000 ชาร์จนานอยู่ก็เครื่องที่ชาร์จที่ให้มาในกล่องก็ประมาณ 5 โวลต์ 1 แอมป์ชาร์จประมาณเกือบ2ชั่วโมงได้ 2-3 ลองใช้ที่ชาร์จของ Moto GT Turbo แล้วก็ ก็ยังชาร์จช้าอยู่ น่าจะเป็นที่เครื่องมันรองรับแค่นี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ เกมนี้เท่าที่ลองมาก็โอเค ยังไม่เจอค้างอะไร อาจจะเพราะเกมที่เล่นไม่ได้สเปคหนักมากมายอะไรด้วยแหละ ก็เลยเล่นได้ปกติ เมื่อกี้พูดเรื่องแบ่งหน้าจอไปหรือยังไม่แน่ใจนะ แต่ว่าแบ่งหน้าจอสั่งแอป ได้ ในหน้าจอเดียว แต่ขึ้นอยู่กับแอป บางแอปเท่านั้นนะที่รองรับ ซื้อจาก GG4 นี่มีประกันหน้าจอแตก 3,000 บาทด้วยนะฮะ มูลค่า 3,000 บาท แต่ประกันจอแตก 1 ปี ซึ่ง JMart กับ CSC ยังไม่ได้พูดอะไรเรื่องนี้ อ๋อ เข้าเกมนานมากตอนนี้ แบต 3%แล้วด้วย พอหรือเปล่านี่ งั้นข้ามก่อนแล้วกันนะฮะ เอาเป็นว่าสรุปเลยว่า กับจอ 5.5 จอใหญ่สะใจแบต 3,000 แรม 2 แรม 16 กับที่ราคา 4,990 คิดว่าคุ้มราคาคุ้มค่า แน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม